เอาสวัสดีครับพี่น้องมาของบ้วนหลุมครับพ้นตกท้องนะครับเพื่อนๆนะอย่าเราเปลี่ยนบรรยากาศเป็นข้าวต้มกับปัจจัยปูนะครับเพื่อนๆนี่วิธีเด็กเราใส่น้ำมันไปก่อนครับ น้ำมันนิดหน่อย มันก็มีถูบางนะครับแต่ควันนะครับแต่ควันนะครับ พี่น้อง เมนูก้นตกท้องนะครับเพื่อนๆ ปัจจัยปูสัมปัจจัยปูเราก็เจียวว่าเตรียมไว้ห้องนะครับ หมูก็ไม่มีเลยปีที่แล้วนะครับแต่มีก็หนึ่งเดือนมาเลยนี่นะครับเอาหัวใจตรงหน่อยๆครับ เดี๋ยวเราก็ใส่ไก่ไปเลยครับเพื่อนๆเออวนไก่น้อยๆครับเพื่อนๆจัดเลยไหมครับจัดเลยไหมออกไปต้องนะ ตัดเกี่ยวไก่น้อยๆนะครับเพื่อนๆนะ เกี่ยวแต่เราจัดเลยนะโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เกี่ยวไก่ได้ที่แต่มันเองนี้นะครับเพื่อนๆนะ เนี่ยนะ ผมมีควัดก็ไม่ได้นะครับลูกดิ๊กจะได้นี่
ก็ไม่ได้
ควัดก็ไม่ได้ลูกเออ วิธีการพัดอย่างเป็นทางการนะครับเพื่อนๆนะ แล้วก็เร่งแก๊สไปเลยครับ เดี๋ยวมือลองแก๊สมือครับเดี๋ยวไม่ได้ วันนี้เองนะครับเพื่อนๆนะ กลัวไก่เลยครับวิธีการกลัวไก่มันเองก่อนครับ เรากลัวยังไงมันไปติดกับใจโก้นะครับเพื่อนๆนะ นี่เรื่องเองนะครับเพื่อนๆนี่ ให้มันเป็นสีเหลืองทองนะครับเพื่อนๆนะ ก็เป็นสีเหลืองทองๆนะครับเพื่อนๆ เอา เหลืองทองเสร็จแล้วก็ใส่โป้ครับ ใส่โป้ลงไปเลยครับ อันนี้ก็ล้างเลยนะครับเมื่อกี้ ล้างแล้วครับเดี๋ยวล้างน้ำเดียว แป๊บเดียวกันเลยนะ ปั๊บลงไป เนี่ย ครับใส่ไปเลยครับแล้วก็มีไก่หลวกันนะครับเพื่อนๆนะ ไปเป็นไงข้าวก่อนนะครับ มา แป๊บเรียบร้อย ใส่ลงกับถุงเลยครับ ลงเลย แต่มาน้อยครับ ยับไปเลย มาน้อยไม่ต้องเยอะนะครับรอใจพวกก็กินอยู่แล้วนะครับ จะได้มาน้อยกับน้ำตาลครับ ประมาณน้ำตาลเนี่ยต้องนิดนะครับ โอ้ก็เต้แต่มาน้อยไปเยอะไปเยอะครับ แต่จูรสนิดนึง โอ้ไม่ต้องไม่ต้อง อย่า รสดีนิดนึงครับ เดี๋ยวเราก็ปัดให้เสร็จเลยครับทีนี้ มาดูครับมาดูครับมาดูครับตะกอง หน้าตาก็จะประมาณนี้ครับ ด้วยน่ากินครับตอนนี้เองนะครับเพื่อนๆ โอเคครับ ฉะนั้นว่าเสร็จครับเพื่อนๆ เจอกันตอนเที่ยงครับสวัสดีครับ น่าจะอยู่ตาเลยเดี๋ยวดูน่ากินครับ